เพาะไม้พยุงพี่น้องเด้อ ได้หมากพยุงมาจากนี่แหละครับพี่น้องนี่ เม็ดมันหมากมัน เก็บเอาจากต้นครับ ฝักหนึ่งก็สิมีประมาณสองสามเม็ด ตัวนี้มีสอง ต้นยาวๆหน่อยหนึ่งก็ อืมหมากพยุง เนาะ เสียดินกบพี่น้อง เอาดินกบแล้วก็จัง เอามาใส่ถุงทีหลังให้มันงอกก่อน จังสิถอนใส่ถุง ถอนใส่ถุงอนุบาลมาหนึ่งจังสิลงดินพี่น้องจังสิบ่ตาย เอาดินกบสิพี่น้องแล้วก็น้ำหดเอาดินธรรมดานี่นะพี่น้องนี่ใต้ ใต้ต้นเอิ้นว่าผักแปบกบผักแปบเลยพี่น้องนี่ พี่กายเมื่อวานไปยังได้ขึ้นสระเลย นี่ไง ยางหน้าพี่น้อง ถอนมาปลูก ถอนมาปลูกก็หลอดยากไงพี่น้องต้องอนุบาลมันนิดนึงก่อน แต่ว่าตอนนี้คือหลอดแล้วนี่หันบ่มีหยังเห็ดมัน ก็กำซาก็มี อ่ะเดี๋ยวหดน้ำก่อน หดน้ำจังหน่อยพี่น้องนี่ หดน้ำแล้วก็สิเอาเสื่องไว้ตั้งไต่ใหม่หน่อยนึง ไก่สิมาเคลียร์ นี่ก็ได้บักปางมาตะบานพี่น้องได้ใส่ดินไปแล้วนึง อื่น จะหาหมองปลูกก่อนบักปาง กินเม็ดพี่น้องเอามาตอนจากนครพนม ก็เลย ถ้าแม่ว่ามันหวาน ไม่ใช่ว่าลองปลูกไว้สักหน่อยนึงเพื่อมันหลอด เอาซับนี่กับพ่อพี่น้องนี่ ผ่านไปจากอาทิตย์ก็สิงอกกันละเอาโอเคครับ